ี่ยเฮาเมืองกาสีนะเนาะมีแต่ภูเขาออกๆก็มาว่าจะโกสระครับโกสะระโกสะระโกสโกสะสะโกะะกโกะะสะกส

พ่อคืนนี I I ้เนาเาคนนนครัคนเดี๋ยวคิดเ่งนีนกันบุ้งี่ไอาจารย์ะวังนึองระวังสลับหลังสลับหลักสลับหลังกานแต่งเป็นอ้ยจหายุกสลับหลังหรือซับหลังคือซับหลังกันเลมันเบาไวไหม มันโบราณนลบนาสลับะคนล่าเามันซับมเีัล <aría> ้างนวะสลับรมัน่ได้ับาผเนด่ะมันวัมือค้ำมื้อค้ำมันมันจะมาจากคลังคืัเมืลันี่ห้าขลัมือนากิบหน้าขลับอกลังมืนไงอังโอหาสีดีบางวียเออนาีเาน่าจะเห็นเต็มลัเนาะ คำแค่ยังไงเข้าไมเนเลยคำอวคำมันคำนี้เป็นคำูุ้นะก่อนนั้นเที่ยวต่อไปชิ้นกับปรยุดวยแ่ทุกอย่างมีันเียเดชินจะไปฮาที่ใดจเ่นเขาบอกไว้ได้เทิสิดับสิททงได้อยู่สิดับมันมได้ลาง หนึ่งจุดสี่สามห้า้สี่สามห้าเมตรมือแหกแหกนมือครอบครัวแม่เดนดาเกดห้ามทมแหกเด้ครับโอ้แงแบงนี่มีสองอันโซลเล็คอ เีนี่ม <rying> <conclusions> like ีสถานีหน่อยเนาะมีสถานีเเดียวสถานีหน่อยจะมีคนโหงรังกกสีหวสมักีนเา้หมก็น้คนะเพราะว่าโรเมงไนี่ก็ใหญ่อนาเตยลงน้ำทาเนาะัวลดของอินดีของอินเดียของบราผมบมคือเฮาเลย วุฒ yeah! wow. ิว oh yeah. ุฒิเลยวุฒิไปเลยเมื่อวุฒิขึ้นลงขึ้นลงหานาทีกนาทีใส่เวลา6นาทีใส่เวลาบนดอนตั้งแต่6นาที สือคนสื่อสันติกื่องม่างๆเลเขาจะมาเปลง่นนะไม่ไเขียนเขียนตาง่อนเหมือนไทเนาะได้มาอันอันตรงนีกแก่กิ่งตะกณเอาคงไว้คือเก่าเลยจะไปไปโรงพยาบางต่อไปบอดเต็งสุดท้ายบวชเต็มเลย แต่ละอ่างมอ้สิ้งเหลือหัดมอญเป็นทุกทุกมหอมพจะลุกปากอันนี้นี่อมพูดธลุกปากมาสูงโดไฟออกแล้วจากสถานีวังกาสีมุ่งหน้าสู่หลวงพระบางต่อวันเดีลาีนะวันนี้เปียเป็น เป็นอาชิเวบลาเตอจ้างครับนทำอเดมีมนมันทิอินเดียองกฤษพคองเองวันนี้มันมาเห็นคัพี่่างที่เป็นคัพพีที่มันมีคุณค่านะการทรบต่างๆที่มัมันมันแยกเป็นได้ต่ก็ต้องเาับตบริสเดียวกันคนนมาจากวา่

วันน <Sky jogo. S 2> ี video, ้เป็นภาากินก็ซีนับมาจกท่านะอันนี้เกียมาังกฤษ้นมา่มันตรานีมีต้นจะปูกใบพืชลมลุกเอาไว้กินหมากสลายขึ้นซื้อหรือซ่าคือหมากเกี๊ยงมันมาจากคำวทยาศาสตรวัทยาศาสวทยาศัต์จะเปลี่ยนภาษาอัง อันนี้อันนี้บรีโพรดนะฟังนะเดี๋ยวเอาจิ้งเอาจังไรเด้ออันนี้อันนี้อนบรเดี๋ยวนนเยอะสดยอดอะไรนะพอโดยันนั้นบรีน้เนย่ยังอยู่โคยก่ายอยบรีน้ำก็ควจริงเนี่ยโคยน่ะยนนอยู่น นักาเน้อนกาหล็ษา้าดียวูเจก็อยู่แบบตามตีนผู้ตีนผาชาวบ้านเนาะมันตั้งบนพื้นที่เรียบก็จะเป็นุ่งไหลุ่งนาเจาะเพื่อให้น้าบนไหนสิบปุกเครื่อนนี่ก็เป็นเพื่อนคือออกผู้เอาผามาเจาอไม่คุด เฮ็ดกันเฮ็ดซองบอดในจัตวานี่มาได้ใช้สมมุติสมมุติมีมาได้ใชจัตวา สับัตมาเฮ็ดแบบนี้ได้ยัาไงนับัตมาอยู่แบบนี้ได้ไงปินเท่าบินอยน่างโอ้โห เป็นห้องเลยนี่นะทั้งทั้งน้อยๆเขินผัวผหวห้องผ้าเนอะเออห้องเกิดทิพย์พเลยโอ๊ยแม่นะฮะบ้านเีาก็ดทิพย์พัลโมโนลเเย็ให้หน้าสบาย สุพอมีตูเรียนเราบ่อยากเมื่อพงศรีแล้วเนาะเออทงเทียงแลผู้พันบ่เราอยู่หอพันมาตูเรียนเนาะ